เย้ ทำไมต้องเย่ตลอดเลย แกะเลยไม่ขอเลยแหละ
กินไหม
เผ็ด
เอออันเนี้ยเผ็ด
อยากได้สีชมพูนะ ไอ้ ไม่ได้หรอก ดูขยะดูแล้ว
ปลอบใจตัวเองเหรอ
ซื้อมาเหรอ
อืมซื้อมา
โกหกอะไรอีก
โกหกอะไรยังไม่ได้บอกกันเลยเลย
คนนี้ซื้อ คนนี้ซื้อก็ซื้อก็ถูกแล้วไง
ไปไหนมาซื้อที่ไหน
เขาสั่งออนไลน์ได้แหม
กรุงเทพ
อ๋อ โอ้ โอ้
<laughs> โอ้
มันคือตัวอะไรอ่ะ
ผี
Grief
ผีอะ
อะไรเงี้ย
ผีจีนป่ะผีจีนป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หนู
นู่นตัวประกอบ
อ๋อมันมีหน้า
อ๋อ
มันอยู่นู่น
นึกว่าหน้าดำ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ตัวผีป่ะ
ตัวดำดำ เนี่ยดูหน้าดิ
Grief Grief
คืออะไรอ่ะ
Grief แปลว่าอะไรวะ
อันนี้มันคอเป็นแบบ
เป็นเสียงเป็นเสียงของอารมณ์ต่างๆ
มันใส่อันนี้ยังไงอ่ะมันใส่เข้าไปแล้ว
จะมีพวก disgust
นี่มันอยู่หน้า อยู่หน้าปิดหน้า
terror มันใส่ไปเลย มันดูดไปเลย
ค่อยๆลูก
อันนี้
มันดูดไปเลย
ไหนขอชมหนะคะ
อุ้ยสวยมาก
ไหนคะขอชมค่ะ
มาดูกล่องหน่อย